สวัสดีค่ะทุกคน <coughs> เฮ้ยเดี๋ยว วันนี้นะคะ เราพยายามทำตัว cool ๆเพราะว่าเราจะมาดูคน cool กัน <laughs> แต่ก่อนอื่นอะร้อน <coughs> ขอโทษก่อน เออ ประมาณนี้ก็พอ จะเป็นลม วันนี้ที่เราจะมา reaction กันเนี่ย ก็จะเป็นคล้ายๆกับ teaser หนึ่งนะคะ ของอัลบั้ม Repackage ของ NCT 127 นั่นเอง หลังจากที่เราพลาดไม่ได้ทำ React MV Kick It ไป เราก็จะมาแก้มือด้วยสิ่งนี้นะคะ ก่อนที่เพลง MV ตัวเต็มจะออกนะคะ เราก็เลยมา React อันนี้ไว้ก่อนนะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ มีทั้งหมด 40 วินาที แกรู้อะไรไหม แค่ ปกก็ กัดกินหัวใจไปแล้วค่ะ เออ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะว่า main เราใน NCT 127 แล้วก็
เมนเราใน NCT 127 ก็คือ
จองอู แต่ว่าคนอื่นๆเราก็ชอบหมดเลย คือหวีดหมดอะเออ แต่ว่าแบบคิดว่าตัวเองน่าจะเมนจองอูแล้วล่ะตอนเนี้ย ซึ่งเป็นอะไรที่เลือกยากมาก แต่ตอนนี้คิดว่าน่าจะเลือกได้แล้ว ก็คือจองอูนะ <coughs> Final Round เกี่ยวกับพวกแข่งรถ ว้าว อุ้ย อุ้ยจองอูเมื่อกี้แบบ โอ้ยอยากโดนฟาดหน้า อยากโดนฟาดหน้า โหเจฮยอนดีมาก โอ้โห อุ้ย ดี อุ้ยจองอูดีมาก เจฮยอนก็ดี ดีทุกคน ฟาด ฟาดสุด เป็นเลิศมากไหนลองดูแบบช้าๆกันบ้าง อือหือ แทอิลผมสีแดงอีกแล้ว โอ้ยโดยองอุ้ยจอง ยูตะนี่แบบ โอ้ยมาร์ค โอ้ ชอบ สีผมมาก แจฮยอนนี่แบบโอ๊ย ฟาดมา โอ้ โอ้โห โอ้ย จองอูอะ อุ้ย อีช็อตตอนจบอะคือแบบตอนแรกคิดว่าจะไม่เห็นอะไรแล้ว แต่เมื่อกี้นี่สายตาเหลือบไปเห็น แจฮยอนอะเนี่ยช็อตจบอะแบบเขาทำปากแบบ ไม่ไหวเนี่ยดีเอาใหม่ แค่ต้องสังเกตดีๆแล้วจะเห็น โอ้ย นิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่เวอร์เอ้ยคนอื่นก็ยังแบบนิ่งอะแต่คนนี้นิ่งแต่แบบมี movement อะแบบ โอ้ย ไม่ได้แล้วอย่างนี้ฉันต้องรอ MV ตัวเต็ม โอเคสำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ก่อนละกันเนาะ